สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม กศน.อำเภอแก่งหางแมว วันที่ 3 มกราคม ได้ตรวจเยี่ยมการตั้งจุดตรวจจุดบริการในช่วงเทศกาลปีใหม่ ในวันที่ 4 มกราคม ได้เข้าร่วมการประชุมกลุ่มผู้บริหารโรงเรียนอำเภอแก่งหางแมว ครั้งที่ 12 2565 ในวันที่ 11 มกราคม ได้ดำเนินการจัดโครงการลูกเสือจิตอาสา กศน.อำเภอแก่งหางแมว ศึกษาประวัติศาสตร์จังหวัดจันทบุรี โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมทัศนศึกษาจำนวน 80 คน ณ อู่ต่อเรือพระเจ้าตากสินมหาราช บ้านเสม็ดงาม และพิพิธภัณฑ์สถานศึกษาแห่งชาติ พาณิชย์นาวีจันทบุรี ค่ายเนินวง ในวันที่ 12 มกราคม ได้จัดโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การเรียนรู้เกษตรธรรมชาติ สร้างสมดุลธรรมชาติอย่างยั่งยืน จำนวน 6 ชั่วโมง โดยเป็นการทัศนศึกษาดูงาน โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 30 คน ณ โครงการทับทิมสยามจังหวัดสระแก้ว ในวันที่ 13 และ 14 มกราคม ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การอ่าน CMC ความรู้ การเล่นบิงโกสัตว์ การระบายสีหน้ากากรูปสัตว์ ระบายสีหมวกแฟนซี การทำขนมโดนัท ในวันที่ 14 มกราคม ได้ดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรมภาษาต่างประเทศ ภาษากัมพูชา เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรฝึกอาชีพ ภาษากัมพูชาเพื่อการสื่อสาร จำนวน 18 ชั่วโมง โดยมีนายจรูญศักดิ์โกยรำเป็นวิทยากร และมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 15 คน ระหว่างวันที่ 17-18 มกราคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแก่งหางแมว ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษา โดยต้นสังกัด ณ กศน.อำเภอเมืองจันทบุรี และในระหว่างวันที่ 26-27 มกราคม ณ กศน.อำเภอขลุง ในวันที่ 22 มกราคม ได้ส่งนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน กีฬากศน.เกม 2566 ภาคตะวันออก โดยได้รับรางวัลชนะเลิศเปตองหญิง และรางวัลรองชนะเลิศกีฬาวิ่งผลัด 4x100 เมตรหญิง